สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็ได้แก่ Aries Leo Sagittarius นะคะ หรือว่าชาวราศีเมษ สิงห์ ธนู หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีเมษ สิงห์ ธนูนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเป็น weekly reading ทำนายนะคะ ประจำอาทิตย์นะคะ ช่วงหนึ่งอาทิตย์นะ ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ จนถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะเน้นในเรื่องของความรักแล้วก็แล้วก็ spirituality นะคะ คือสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจจิตวิญญาณของเรานะ ก็เน้นไปควบคู่กันทั้งสองอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชาวธาตุไฟจะเกิดอะไรขึ้นด้วยนะคะ The Star Queen of Swords นะคะ ด้วยสิ่งต่างๆที่เราเคยเจอมานะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็ยังมีความหวังในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ยังคาดหวังว่าความรักเนี่ยมันจะดี แต่ด้วยกำแพงอะไรบางอย่างที่เราเคยมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางบางครั้งมันทำให้เราไม่ค่อยกล้าเปิดใจ หรือถ้าเกิดเปิดใจเนี่ยมันจะมีความระแวงหรือว่าความกลัวในเรื่องของความรักอยู่นะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเอ้ยมันจะสำเร็จไหมนะคะ หรือว่ามันจะทำร้ายกลับมาทำร้ายเราอีกหรือเปล่านะคะ เราจะเจอเรื่องเดิมๆไหมนะคะ เราเลยบางครั้งก็จะต้องมีความระวังในเรื่องความรักมากขึ้น แต่ว่าความหวังในเรื่องความรักยังมีไหม เราก็ยังมีอยู่นะคะ คือยังไม่หมดหวังง่ายๆนะนะคะ แต่บางครั้งก็เหมือนกับ อาจจะไม่ได้เพียวนะคะ คือยังไม่ได้รู้สึกว่า เอ่อเหมือนกับที่เราเคยเป็นมานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บางทีเราอาจจะรู้สึก คือสดใสเลยอะ คือบริสุทธิ์อะนะคะ คือเหมือนกับว่าในเรื่องของความรักอะไรมาเราก็ ไม่เป็นไร เพราะว่าเรา innocent เราเรามีความรู้สึกว่าเราเจออะไรก็ได้ แต่พอณถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะ เรามองความรักในมุมที่เปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่า มันเกิดจาก สิ่งที่เราเคยเจอในเรื่องของเรื่องราวที่มันไม่ค่อยดีนะนะคะ เลยทำให้เรามองความรักเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ ในเรื่องความรักเราอาจจะไม่ใช่ innocence หรือว่า pure หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะคะ คือ บริสุทธิ์นี่คือหมายความว่าใจเราใสๆเลยอะไรเข้ามาเราก็พร้อมที่จะรับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะคะ เราจะใช้ความคิดเข้ามาในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องของมุมมอง ในเรื่องความรักนะคะ เข้ามาช่วยด้วยนะ โอเคนะ Death นะคะ Three of Swords Six of Swords พลังที่อยู่ข้างใต้นะ Ten of Wands นะคะ เรารู้สึกเหมือนมามาถึงจุดที่เขาเรียกว่า ไม่อยากไปต่อแล้วอะนะคะ ในหลายๆคนความรักมันมาถึงจุดที่แบบ เอ้ย มันช่วยสนับสนุนในเรื่องของชีวิตของเราไหมนะคะ หรือว่า หรือว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าลำบากกว่าเดิมนะคะ หลายๆคนก็รู้สึกว่าบางครั้งความรักมันก็รั้งนะคะ ในเรื่องของชีวิตในหลายๆด้าน เราเลยรู้สึกว่า เอ้ย เราไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่าไหมนะคะ เราจบในเรื่องของความรักที่เราไม่มีความสุขดีกว่าหรือเปล่านะคะ เรามาถึงจุดที่เราไม่ไหวแล้ว เราพยายามเต็มที่แล้ว แต่ว่ามันยังไม่ไปถึงในจุดที่เราต้องการนะคะ บางคนก็รู้สึกอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถามในเรื่องของคนโสดหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า เรามาถึงจุดที่จะจบในเรื่องของความกลัวแล้วล่ะ หรือความไม่กล้า ถ้าหลายๆ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่กล้าในเรื่องของความรักยังมีความกลัวอยู่นะคะ เราก็จะมาถึงในจุดที่เราจะจบแล้วล่ะ แล้วก็ หลายๆคนนะคะ ก็ รู้สึกอยากที่จะเริ่มใหม่ด้วยนะ อืม มีเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะกับ Scorpio หรือว่าชาวราศีพิจิก หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะ เพราะว่าไพ่เดทเนี่ยขึ้นนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าคือมันมีความ intensity อ่ะ มันมีความแบบ เข้มข้นอะไรบางอย่าง แล้วเรารู้สึกว่าเออเราบางคนก็ถ้าเกิดไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็อยากจะหนีอยากจะหลบจากปัญหานี้นะคะ แล้วก็อยากจะไปโฟกัสอย่างอื่นที่ทำให้เรามีความสุขมากกว่า บางคนก็บอกว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดเรามีแฟนอยู่แล้วก็มีความสุขล่ะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของคำพูดบางอย่างที่จะทำให้ส่งผลกระทบในเรื่องของความรู้สึกนะคะ กันและกัน ก็ต้องค่อยๆประคับประคองแล้วก็ดูแลดูแลกันไป ไพ่ใบนี้ Three of Swords เนี่ยกำลังจ่อมาเลยนะคะ ที่หัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถปัดนะคะ ปัด ที่มันเป็นซอสที่มันเป็นดาบสามดาบนี้ออกไปไม่ให้มาเสียใจได้ก็จะดีนะคะ เนื่องจากไพ่ชุดนี้ มันเป็นชุด before tarot นะคะ เป็นก่อนหน้าที่จะ tarot ก่อนหน้าที่ไพ่ยิปซี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้มันยังไม่ปักนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันมันเป็นช่วงเวลาที่มาจ่อแล้วนะคะ เราจะเอายังไง เราจะยอมที่จะให้เจ็บ หรือเราจะเดินต่อไปในทางอื่นๆที่ ที่ที่เรารู้สึกว่าจะมีโอกาสมากกว่านี้นะคะ มันเป็นบางครั้งบางคนมาถึงจุดที่เราอยากจะเลือกเดินต่อที่จะทำให้เรามีความสุข อาจจะไม่ได้เลือกเองอะแต่ว่าด้วยสถานการณ์บางอย่างมันมันบีบบังคับให้เราจำเป็นต้องเลือกไม่งั้นเราจะเสียใจไปกว่านี้นะคะอ่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ขอเช็ควิดีโอนิดนึงนะว่าเห็นครบไหม โอเค ชาวธาตุไฟอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมค่อนข้างจะเยอะนะคะ ชาวธาตุลมก็ได้แก่เมถุน ตุล กุมนะ ก็ นอกจากเมถุนแล้วตะกี้ที่เราคุยกันไปก็คือจะมีชาว ราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่อยู่ในลัคนาราศีพิจิกด้วยนะคะ เนี่ยน่าจะเป็นตัวเราเองนะคะ เป็นไพ่เป็น Ten of Wands นะ ธาตุไฟ เรารู้สึกล้าละเหนื่อยละมาถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ อืมเหตุการณ์มันก็เหมือนกับบังคับให้เราต้องเดินไปต่อในทางที่เราจะมีความสุข นะคะว่า Nine of Wands นะคะ แล้วก็ Judgment นะ ในส่วนของความรู้สึกของเรา เราเนี่ยคือต้องบอกว่าชาวธาตุไฟเนี่ยมีความหวังไม่หมดความหวังอยู่เสมอนะคะ สมกับเป็นชาวธาตุไฟจริงๆ มันเหมือนมีไฟอะไรบางอย่างที่มาเปล่งประกายมาจุดไฟอ่ะ เอ้ยไม่ไม่ไปต่อไม่ได้หรอ หมดหวังหรอ มันมาถึงจุดที่มันเป็นเราเราไม่ไหวแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรอนาคตข้างหน้ายังมีอยู่ นะคะ แล้วก็ คนหลายๆคนก็ที่ใช่ก็ยังรอเราอยู่ อะไรอย่างเงี้ย คือเราจะมีความคิดในเชิงที่มันเป็นบวกอะแล้วมันจะทำให้เราสามารถผ่านอุปสรรคหรือว่าสิ่งต่างๆ ได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเราจะเจออะไรอะชาวธาตุไฟเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีกำลังใจอะให้กับตัวเองอะคืออาจจะไม่ต้องให้ใครมาให้กำลังใจเราอะเราสามารถที่จะให้กำลังใจตัวเองได้ แล้วก็สามารถลุกขึ้นมานะคะ ที่จะมาสู้ที่จะมาใช้ชีวิต แล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆในเรื่องของความรักนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของเราเลยนะ ในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด เมษายนนี้นะคะ ไม่ว่าเจออะไรแล้วก็พร้อมที่จะลุกแล้วก็สู้สู้นะคะ แล้วก็ลุยต่อ Page of Wands มาอีกแล้วนะคะ Judgment มีความสำคัญกับเรานะไพ่ใบนี้ในช่วงวีคนี้อาทิตย์นี้นะคะ Eight of Wands ว้าว ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ สู้สุดใจ นะคะ Seven of Cups เพราะว่ายังมีตัวเลือกนะคะแล้วก็ยังมีสิ่งต่างๆ อย่าเพิ่งไปปักใจนะคะ อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรง่ายๆ ปล่อยให้สถานการณ์มันพาไปแล้วให้มันเกิดขึ้นไปตามธรรมชาตินะคะ บางครั้งเราไปเจอกับใครบางคนแล้วเราคิดว่าใช่แล้วคนเนี้ยใช่แน่ๆ แต่ว่าเรายังไม่ได้รู้จักเขาดีพอนะคะ หรือว่าเรายังไปถึงจุดที่ ที่ยังไม่รู้จักตัวตนของเขาจริงๆ พอไปถึงจุดที่เรารู้จักตัวตนจริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งเราอาจจะคิดว่า เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ยังมีตัวเลือกยังมี choice ยังมีทางออก ยังมีทางเลือกอื่นๆให้กับเราเยอะแยะมากมายเลยอะเราพร้อมที่จะต่อสู้ เราพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเพื่อตัวเราเองนะคะ ในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้านะคะ ถ้าเกิดเราเลือกทางที่จะทำให้เรามีความสุข เลือกทางที่ อันไหนที่เรามองเห็นแล้วเราประเมินแล้วอ่ะแล้วทำให้เราเป็นทุกข์ใจอ่ะนะคะแล้วเราปล่อยไว้ให้มันอยู่เบื้องหลังของเราแล้วเราก้าวไปนะคะเลือกทางที่จะทำให้เรามีมีความสุขอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะมันจะมีความก้าวหน้าแล้วก็หลายๆคนอาจจะมีเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟด้วยกันเองนะคะอาจจะเสียใจจากชาวธาตุลมนะคะแต่ว่าได้มาเจอชาวธาตุไฟซึ่งคนคนนี้อาจจะมีอายุน้อยกว่าแล้วก็เราเคยเจอกันในกิจกรรมต่างๆหรือว่าที่เรียนนะคะหรือว่าที่ทำงานนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เกิดความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะแต่ว่ามันจะมีการแบบถูกปลุกขึ้นมานะคะยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอ่ะนะคะที่ผ่านมาแต่ว่าเดือนเมษายนเนี้ยเริ่มเริ่มจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็จะมีความก้าวหน้าด้วยนะคะถัดจากเดือนเมษายนนี้ไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสเนี่ยยังมีให้เห็นนะคะในเรื่องของความรัก ถ้าเกิดเสียใจกับอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ขอให้ ขอให้ปล่อยมันไปขอให้ผ่านมันไปนะคะเราจะได้มี chapter ใหม่มีบทเรียนใหม่ๆมีความรักใหม่ๆให้กับตัวเราเองนะคะอย่าไปจมหรือว่าเอาตัวเองไปผูกติดกับในอดีตมากนักนะคะมันจะทำให้เราไม่สามารถไปไหนได้ทั้งที่โอกาสเนี่ยมารอคอยเราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ อืม ต่อให้สถานการณ์นะคะบางครั้งเนี่ยทำให้เราทุกข์ใจบอกเลยว่าชาวธาตุไฟจะผ่านไปได้ด้วยตัวเองนะคะด้วยความรู้สึกตัวเองด้วยกำลังใจของตัวเองเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะไม่ต้องไปพึ่งใครเลยอะนะลุกขึ้นมานะคะล้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุกอะกลัวอะไรใช่ไหมคะ เรามีไฟอะเราสามารถจุดไฟติดได้ด้วยตัวเราเองนะชาวธาตุไฟทั้งหลาย อืม อ่ะ Queen of Cups นะคะแล้วก็ Seven of Pentacles นะคะ ชาวธาตุน้ำก็เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะก็ต้องบอกว่าเราเนี่ย จะเริ่มมีความสุขนะคะในเรื่องของของสิ่งต่างๆที่เราแสดงออกออกมานะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยมีคนบางคนรอแอบรอด้วยแหละ <laughs> ชาวธาตุไฟบางคนแอบรอนะคะคนเก่าๆอยู่หรือเปล่านะทีนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับสิ่งละสิ่งที่เราแล้วก็เขานะคะได้ทำกันมาด้วยแล้วก็ มันเหมือนกับเป็นบุญที่ทำร่วมกันมากรรมที่ทำร่วมกันมานะคะแล้วมันจะ มันจะรอคอยอะผลที่จะเกิดขึ้นน่ะในเร็ววันนี้แต่ว่าตัวเราเนี่ยนะไม่ว่าจะอะไรที่จะเกิดขึ้นนะคะคือมันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วเราก็ได้แค่รอใช่ไหมแต่ว่าความสุขของเรานะคะแล้วก็เขาเรียกว่าความเติมเต็มในเรื่องของอารมณ์ให้กับตัวเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ take care ดูแลนะคะคนอื่นได้แต่อย่าลืมนะคะตัวเราเองต้องให้ความสนใจให้ความสำคัญให้ความใส่ใจความรู้สึกตัวเองนะคะ นะชาวธาตุไฟ ต่อให้เรามีไฟอะไรก็ตามแต่ความรู้สึกก็อย่าลืมดูแลด้วยนะคะอ่าล้มแล้วลุกขึ้นใหม่นะ Seven of Wands Nine of Swords Temperance โอ้ยใต้ไพ่นะคะ Ten of Pentacles นะคะ ด้วยความที่ความรักความมั่นคง ในเรื่องของความรักที่เราเฝ้าคอยที่เราเฝ้ารอเนี่ย มันคือเป็นพลังที่ผลักดันต่างๆ ให้มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครไม่ใช่ก็ต้องออกไปจากชีวิตของเรานะคะ เพราะว่าก็เขาไม่ใช่อ่ะนะคะ เราต้องการอันนี้แต่ถ้าเกิดเขามาทำให้เราไม่มีความสุขอ่ะนะคะ ความเป็นครอบครัวนะคะ financial การเงินต่างๆ ความสมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัวต่างๆ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราอยู่กับ ผิดคนเราอยู่กับคนที่ ไม่ใช่นะคะ เออเราเหมือนผิดฝานะคะ ผิดฝาผิดตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมัน มันเป็นเวลาที่ธรรมชาติเขาก็อาจจะช่วยมาจัดสรรอะไรต่างๆ ให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งต้องระวังก็คือในเรื่องของความเครียดความกังวลต่างๆ ต่อให้เราฮึบนะคะ ลุกขึ้นสู้ต่างๆ แต่ว่าความเครียดนะคะ ก็ต้องพยายามขจัดออกไปด้วยนะ คอนฟ lict ต่างๆ ความขัดแย้งต่างๆ ที่เกิดที่ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ก็ถ้าเกิดเคลียร์ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี โดยเฉพาะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตัวเราเองนะคะ ถ้าเกิดเราพยายามที่จะขจัดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในตัวเราเองได้ เราจะเคลียร์ เราจะแบบสว่าง เราจะโล่ง เราจะเห็นทางที่ชัดเจนขึ้นว่าเราจะไปทางไหนนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นการแบบ รักษา balance รักษาสมดุลให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ อนาคตเนี่ยมีความก้าวหน้านะคะ เนี่ยชาวธาตุไฟเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะ ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องเติมน้ำให้กับตัวเองให้มันสดชื่นนะคะ ให้มันรู้สึกแบบ ให้มันรู้สึกแบบสบายขึ้นนะคะ จากสิ่งต่างๆที่เราเคยเจอเนี่ย คิดว่าสถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะดีขึ้น แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของ ในเรื่องของเอ่อความเครียดความคิดของตัวเราเองนี่แหละนะคะ เป็นหลักนะ สิ่งที่เราแสดงออกเนี่ย บางครั้งมันมันมันคือแบบเหมือนกับ ดูเครียดอะดูกังวลอะนะคะ แต่ว่า แต่ว่าขอให้เราเนี่ย ยังมีศรัทธาในเรื่องความรักอยู่นะคะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าตรงไหนไม่ใช่ เราสามารถที่จะออกเดินทาง เพื่อที่จะไปหาคนที่ใช่หลายๆคนนะคะ ชาวธาตุไฟมีการเดินทางค่อนข้างจะชัดเจนด้วยในเดือนเมษาหรือพฤษภาหรือพฤษภานี่แหละนะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะคะ มีการเดินทางแล้วก็สิ่งต่างๆจะจะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนอะ แล้วก็โอกาสต่างๆเนี่ยก็รอคอยเราอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องดูแลจิตใจตัวเองนะคะ ดูแลความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เราดูแลคนอื่นแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองนะ ชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ขอให้เรามีไฟขึ้นมาเจอกับสิ่งต่างๆ แล้วก็ผ่านพ้นไปได้นะคะนะ Ten of Pentacles รอเราอยู่นะคะ ความรักที่สมบูรณ์ ความรักที่มั่นคงนะคะ รอเราอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นช่วงที่อาจจะต้องเจอเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางคนเจอแล้ว แล้วก็มันเป็นช่วงที่พอผ่านพ้นตรงนี้ได้เนี่ย ท้องฟ้าที่สดใส ความก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็จะตามเข้ามานะคะ ความสบายใจก็จะตามเข้ามานะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน ถ้าฝากถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะชาวธาตุไฟในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ